เลือกนานจังเลยธนโชติ พ่อค้าบอกนานจังเลย จะซื้อกี่บาทล่ะ ซื้อเป็นร้อยหรือเปล่าสิบบาทเสียวยัง เห็นจับโดนแล้ว คุณครูเห็นจับโดนแล้วบ่ซื้อจักเทียเสียวยังก็ตัดสิน้ใจเอาเลยนะ
โอ จะหามังกรถ้าบอกถ้าบอกข่าวว่าขายไงแล้วจับลูก
อันเรียกกระดอกกระเดียเลยเนาะ ฮะอันเรียกคักเรียกแน่เลยเนาะ นั่นแหละกินสาหร่ายดินะธนโชติ
อาจารย์ก่อนหาบาทเอาหาอัน
เอาโอ้ยอีกห้าบาทอีกชั่วโมงหนึ่งสิ
เป็นหาบาท
เอาเรียกเอาเรียกเอาอีกคนไม่ซื้อเหรอธนดล
มันสื่อแล้วครับมันสื่อตู่
ซื้ออะไรครับ ไหนซื้ออะไร
เดี๋ยวนะครับหาบาทแต่ครูเป็นพยานหาบาทนะครับ
เออห้าบาท อ่ะ
เดี๋ยวครับ
เป็นสิบแล้วใช่ไหม
นี่ครับ ถ้าหาบาท
ฝาแฝดแล้วเนี่ย
คือแค่หาบาทครับ
อ๋อห้าบาท อ๋อ อีกห้าบาทเก็บไว้ใช่ไหม
แม่นครับ
เออรู้จักประหยัดไว้เนี่ย มีเงินสิบบาทซื้อห้าบาทเนี่ยธนโชติสุดยอดเลย
เดี๋ยวผมจะเอาไปให้เด็กๆแล้วก็ให้ครูบอกผมครับว่าเอาอะไรก็ได้เลย
อะไรอะไรก็ได้ไม่รู้ อ๋อ อ๋อ อ๋อเธอจะเรียนแบบใช่ไหมอ๋อจะต้องเอาตามสถานการณ์จริงนะเออไม่ต้องสร้างเรื่องเลย